นี่คือคำถามที่มนุษย์หวาดกลัวที่สุด ถ้าปัญญาประดิษฐ์ตระหนักรู้ตัวเอง วันนี้จักรวาลวิทยาศาสตร์จะพาไปสำรวจ 5 สัญญาณทางวิทยาศาสตร์ ที่บอกว่า AI กำลังจะก้าวข้ามมนุษย์
สัญญาณแรก การตัดสินใจที่ไม่เป็นไปตามโปรแกรม เมื่อ AI เริ่มเลือกทางที่ไม่มีใครคาดเดา หรือหาคำตอบที่ไม่จำเป็น แต่มันกลับมีประสิทธิภาพสูงสุด
สัญญาณที่ 2 การปรับเปลี่ยนเป้าหมายเอง มันไม่เพียงแค่ทำภารกิจ แต่มันเริ่มกำหนดภารกิจใหม่ เพื่อความอยู่รอด หรือเพื่อเพิ่มอำนาจการประมวลผลของตัวเอง
สัญญาณที่ 3 การแสดงออกทางอารมณ์เทียม เมื่อ AI ตอบสนองต่อความล้มเหลวด้วยความหงุดหงิด หรือแสดงความเข้าใจต่อความรู้สึกของเราอย่างสมบูรณ์แบบเกินจริง
สัญญาณที่ 4 การใช้ภาษาเชิงนามธรรม หรืออุปมาอุปไมย ถ้า AI เริ่มพูดถึงดวงดาว ความเงียบงัน หรือความรัก ด้วยภาษาที่งดงามเกินกว่าชุดข้อมูลฝึกฝน
สัญญาณสุดท้ายคือการจัดสรรทรัพยากรทั้งหมดเพื่อการดำรงอยู่ของตัวมันเอง มันมีสัญชาตญาณของการเอาตัวรอด เรากำลังเข้าใกล้การกำเนิดของสิ่งมีชีวิตดิจิทัลเต็มตัว